จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมต้องมาเป็น เป็นฮีโร่ของหมู่บ้านหลังนี้ นี้จะเกิดอะไรขึ้น ไปดูกันเลย เย้ วันแรกมาผมก็ได้เปิดประตูแล้วก็ไปเจอกับ skeleton อยู่ ไม่คิดว่าจะ มาสู้ กับ skeleton สักหน่อย เพราะว่าเรามีโล่ อยู่ อยู่ฮ่า ฮะ หลังจากนั้นผมก็ได้ธนูกับกระดูกมา อ่า ผมก็เข้ามาในบ้านและปิดประตูพร้อมกับ นำกระดูกกับ กับหน้ากับธนูใส่เข้าไป โดยตอนนี้ในตัวผมอะมี Ender Pearl เพียบเลย ถามว่าทำไมเหรอ จะเอามาปา เล่นสิครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ ออกไปพร้อมกับปิดประตูเผื่อมี monster เข้ามา แล้วผมก็ได้ น่าคิดว่าจะขึ้นไปข้างบนสักหน่อย เพื่อจะปา Ender Pearl ขึ้นไป แต่มันได้ผล มันก็เหมือนตอนที่ผมอยู่ในคุก เลยครับตอนนี้เราขึ้นมา เราก็มีอาการ หิวหน่อย หน่อยนะนี่คือสภาพบ้านนะที่ของ ที เอ็น ที มิวเซียมนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมไปหาของกินก่อนแล้วกัน กาลูพัสดาว อืม ไก่ไก่แถวนี้ แถวนี้กัน นี่ มานี่เลย เจ้าไก่ ขอกินหน่อย พาแต่ดูโพนี้ก่อนละกัน นม มันไก่ไม่รู้ ไม่รู้ว่าไปทำอะไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีแมวอยู่ด้วย ด้วยอ่ะ เจ๋งมาก ผมก็ได้ปานแล้วพอ ไปเพราะว่า ข้างบนนั้นอาจจะมีของกิน อ้าว อ่ะ โอ้กดผิด ผมก็เพลเก็บไปก่อน ซึ่งตอนนั้นผมกำลัง ตัดอยู่ เพราะว่าตอนนั้นผมอยู่ใน ดี เอ็น แล้วผมแล้วของก็จะ หมดเลย ซึ่ง เอช พี ผมตอนนี้เหลือ หนึ่ง ซึ่ง ผมจะไม่ไป ดี เอ็น เห็นเพราะ ที่นั่นมันโหดเกิน ไปสำหรับผม โอ้ no เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 แป๊บนึง มาแล้ว มาแล้วครับ เอาเดี๋ยวดูช็อตนี้ดีๆ ตื้อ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  หาอย่างชิวชิว เออ เตียงก็จบแล้วกันเพราะว่าเผื่อ เราต้องไปใช้แถวไหน ไหน วู้ ทำไมเล่นล็อบบี้จัง ที่ผมหาข้าวไม่เจอเลย อืม มีอาหารให้ไหมเนี่ย จริงๆเนี่ยดอก ของนะ ไปแกะดีกว่า เนี่ยโอ้ เรากดปิด เอานี้เท่าไหร่ใส่ ให้ดอกได้เลยเหรอ อ๋อเนี่ย โอ้เป็นกรรม บ้านหลังนี้ มีหรือเปล่าของกิน ไปแต่เนื้อซอมบี้ เออลืมไปกล่องนี้ผมใส่ของไว้ อืม โอ้ นี่แหละ เออ อ่ะเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบน อ่า โอ้ no where I am เดี๋ยวอ๋อขึ้นมาแล้วใช่ไหม งั้นไปหา หาที่สูงๆเล่นดีกว่า แล้วก็จะช้า ท่ายากไปหน่อย ก็คือการกระโดดเตียง เตียงในไมน์คราฟข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้อดีของมันก็คือมัน พอเรากระโดดมันจะเด้งนะ โอ้เดี๋ยว ตรงนี้กว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ตรงนี้แหละ เย้ Easy man Easy boy จัง จากนั้นผมก็ได้ กลับบ้านไปหาอาหารดู เช็คผมก็ได้ ผมไปเช็คว่ามีอาหารอะไรอยู่บ้าง ผมมีแต่ เนี่ยบีทรูทกับ กับเนื้อหมู ก็เลยตัดสินใจเอาเนื้อหมูมา กินก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมหิวมาก แล้วตอนกลางคืน ซึ่งผมก็ได้ วางเตียงอันไว้ข้างๆแล้วผมก็ได้ ได้นอนและ คลิปหน้าเดี๋ยวไปเจอกันนะครับบาย.